สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาสอนวิธีต่อไอตัวหุ่นตัวกลาง เลือกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งโอเคนะครับ หาชิ้นส่วนนี้มา3อันนะครับสี่เหลี่ยมตัว3อันนะครับเปล่าครับ4ต่างหากครับอันที่3อันนี้ไว้ต่อหุ่นตัวกลางนะครับดูนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือ3อันนี้ครับส่วนหาบูสีฟ้านี่ครับมา4 5 6 7 7 8อันนะครับ ชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมแนวตรง4อันนะครับ ต่อไปก็อันนี้ครับ1อัน ที่หนีบนี้2แล้วก็พับ8อันครับต่อไปตัวสีเขียว2แผ่นสี่เหลี่ยมเล็ก1นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ครับอีก2อันนะครับเอาไว้แบบคู่กันนะครับ สีส้มสามเหลี่ยม3แถว3อันเล็กๆ1 3อันนะครับ รูปแบบนี้1กับรูป01นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้2ครับ2อันนะครับ ต่อไปก็ฐานหัว1อันครับสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมขนาดสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ตรงกลางแล้วก็นี้1อันนะครับ นี่นะครับหาแบบนี้มาครับโอเคนะครับวันนี้จะมาเริ่มกันต่อแล้วนะครับ รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกไม่เห็นหน้าผมใช่ไหมนี่ไงหน้าผม ตอนนี้ผมอย่างสวยนะครับ เอาล่ะจะมาต่อให้ดูนะครับ ขั้นแรกครับเอาอันนี้แบบนี้ครับรวมกันครับ โอเคนะดูทันนะ ไม่เอาแน่หลุด นี่ให้เอาอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ลงกันนะครับ รูปร่างก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ มันเป็นทางปัญญานะครับไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นี่ทำนี้ต่อครับ เอานี้ต่อนะครับสีฟ้าต่อเป็นแบบแขนนักรบ เข้มเป็นนักรบ ต่อไปนะครับให้เอา ต่อเข้าไปครับ นะครับเริ่มจะเป็นกองสี่เหลี่ยมรูปเป็นร่างแล้วนะ ให้เอาสี่เหลี่ยมยาวๆด้านเล็กนี้ ต่อเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อที่ว่าเชฟไปอย่างนี้ก็เพราะว่าจะเอานี้ติดต่อครับ เมื่อเอานี้ติดปุ๊บ รูปมันก็จะเป็นอย่างชี้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ เริ่มง่ายใช่ไหมแล้วก็เอานี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นอย่างนี้ครับ สอบไปปากของครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไปอันนี้ครับหัวนะครับต่อง่ายๆมากเอาตัวสีแดงใส่อย่างนี้ครับ มันก็ไม่มีแตกต่างนะครับใส่เข้าไปครับ เป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วนะจุงเบย ใส่เข้าไปนะครับ เคี้ยวๆเริ่มจะได้รูปร่างหน้าตาแล้วนะจะเป็นหน้าตานะ ลืมนะครับผมลืมครับต่อเองลืมเองครับนี่ครับต่อมันเป็นเวลากว่า1คืนกับ2เดือนครับ2วันครับ ที่ได้ของคลิปนี้มาจาก การ์ตูนเรื่องนึงครับผมดูการ์ตูนเกี่ยวกับกันดั้มนะครับกันดั้มอีก ตอนประมาณตอนเกือบตอนที่3ในกันดั้มเอ3ผมดูมันมีการ docking นิดนึง ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจมานิดหน่อยเอาแรงบันดาลใจ จุดไปหลายชีวิตออก ตีกำลังอยู่ครับ โอเค แขนหลุดอีกแล้วครับ ต่อยากนะตอนแขนหลุดอะ ที่มันยากเพราะว่าแม่งหายากครับ ส่วน ในส่วนมันไม่ได้หาสวยๆนะครับมันหายากนะครับ แล้วก็ต่อครับนี่ต่อภายในแขนนี่นะนี่มันเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็ล็อกเข้าไปครับมันจะเป็นส่วนอย่างนี้ครับชิง หน้าตาออกมาดูดีนิดนึงนะ แล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปครับ ไป สมบัติทำปัญญาครับ โอเคยังครับแต่เห็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ โอเคนะโอเคไม่โอเคใช่นะต่อไปก็ที่สองนะครับอันที่สองก็ต่อง่ายๆครับ แบบ โคตรกล้วยอ่ะ นี่จานที่สองให้ดูหมดเปลือกเลยหมดเปลือกหมดเปลือกเลยนะครับหมดเปลือกเลยนะครับ นี่จะเห็นว่าชิ้นส่วนจะเป็นอย่างนี้ครับนี่หาสีอย่างนี้ที่ผมไม่สอนนะครับ ต่อแบบงงแงงอ่ะ นะครับต่ออย่างนี้ครับ ใช้วิทยาการในการดูนะครับผมเป็นคนบ้านะใส่มันเข้าไปครับมันงงแงงอ่ะ เนี่ยใส่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็อย่างนี้ โอเคยังครับเห็นเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เอานี้ครับนี่ติดรูปเรือผมหาจากเรือดำน้ำ เนี่ยมันงงไหมมันงงแงงไหมครับนี่เบอร์2ปริศนาการต่อแล้วครับ ต่อไปปริศนาของเบอร์3นี่ครับ นี่ เบอร์3เป็นเบอร์ที่หาของยากมากครับนี่ครับ ผมไม่หาจากหุ่นยนต์เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เจ้านี่นะครับ จริงๆก็ง่ายๆนะครับนี่ครับ ไม่ได้แพ็คสำเร็จรูปแต่แม่งไม่ออกครับ โอ้ยแพ็คหมาครับ โอเคนะ โอเคนะคะหาอย่างเงี้ยนะครับต่อเงี้ยครับโอเคไหม แล้วก็เลือกสีเหลืองนะครับต่อนี้กันนะครับ ต่อไปแล้วก็จะเป็นรูปร่างนี้นะครับแล้วก็ต่ออันนี้ออกมา แล้วก็เอาไอ้สองชิ้นนี้รวมกัน นะครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมโอเคนะโอเคนะ อีกครั้งก็ต่อเหมือนกันแหละครับมันก็จะได้อย่างนี้ครับ โอเค จบรวมกันเป็น3 part ครั้งนี้ทำแค่3 part นะครับ ส่วน part อีก part หนึ่งกับอีกหลายๆ part ผมจะทำต่อไปทำให้ดูเรื่อยๆโอเคนะโอเคโอเคโอเค โอเคจบ part ได้รับรองจากกล้องนี้ไม่มีดัง ขอวิวเยอะๆขอกดไลค์เยอะแชร์เยอะนะจากกลุ่มเราจะดูทุกคนแหละ Ultimate Meteor